เออ ว่าอยู่
ไร่ภูแสงดาวนะครับสวนเกษตรสีไดผ้ามาชมเครื่องตัดหญ้าที่สวนเกษตรซื้อมาเป็นยี่ห้อของ ล่อนแมน ล่อนเม็กนะครับเนาะน่าจะใช่นะครับเป็นเครื่องซื้อมาประมาณ 2000 2003นะครับซื้อนี่ใส่น้ำมันเป็นเครื่อง2จังหวะ ใส่น้ำมันเบนซิน95ผสมกับ โอโตลูปหรือ2ที่เฮ้า25ต่อ1นะครับกะที่ เดี๋ยวสวนเกษตรตัดให้เบิ้งเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำสวนเกษตรเนาะครับว่าเครื่องเขาสีแห้งแล้วก็ตัดได้ดีส่ำใดเพิ่งซื้อมาครับแล้วก็สวนเกษตรก็เพิ่งหัดใส่เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าเนี่ยครั้งแรกเลยครับที่ใส่นะครับ อันนี้ก็คือ ตัวนี้ก็สิเป็นตัว ก่อนถ้าเฮาสิใส่เฮาก็ต้องเปิดมาตัวนี้เนาะครับ อันนี้ก็คือตัวปิดแล้วก็เฮาก็สิมาดึงเครื่องตัดหญ้าแบบนี้ครับเฮาสิบ่กระชาก ปืดเดียวนะครับเนาะเฮาสิดึงออกมามันสิมีล็อกเขาอยู่เนี่ยครับล็อกมาปักหน่อยครับเนาะเฮาดึงไว้เฮาค่อยสตาร์ทเนาะครับเพราะว่าถ้าเฮาดึงปืดเลยทีเดียวเนี่ยเครื่องเขาเนี่ยสีเฟืองข้างในที่เฟืองจับสตาร์ทเนี่ยเขาสีโอกาสเอาอนาคตข้างหน้าเขาสีรุดได้นะครับเขาดึงขึ้นมานิดนึงที่เป็นตัวล็อกเขาแบบเนี้ยครับแล้วเขาก็กระชากเนาะ ครับตัวนี้ก็ถ้าเฮาบ่กดตัวนี้นำเนี่ยเครื่องเขาสีล็อกนะครับเขาสีบ่สามารถสีสตาร์ทได้เฮาเวลาเฮาใส่งานเฮาก็สิกำลงตัวนี้แล้วค่อยสีคันเร่งได้นะครับเนี่ยคือคันเร่งถ้าเฮาบ่กดตัวนี้นำคันเร่งก็สิบ่ไปนะครับตัวนี้ก็สิเป็นตัวล็อกใบมีดนะครับเนาะหรือตัวหยังเนี่ยตัวเสียบ่ได้ใส่นะครับเพื่อนๆพี่ๆคนใดก็คงเคยใส่คงจะรู้นะครับ ตัวนี้จะมีสาย พายให้นะครับ แบบนี้ แล้วก็เป็นตัว นี่ครับ ตัวกันฝุ่นอันนี้เนาะเขามันก็แถมมาใบมีดนี่แถมมากับ ตัวเครื่องนะครับ สวนเกษตรคงจะอนาคตก็จะซื้อใบมีดที่ใหญ่กว่านี้ที่ความกว้างออกไปอีกเพราะว่าสิตัดได้หลายเพราะว่าอันนี้ก็ใส่ต้องใส่เบื้องก่อนนะครับ ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวไปเบื้องน้ำสวนเกษตรนะครับ ว่า เครื่องตัดนี่ก็ตัดมาแล้วครับดูสิว่าแม่มแบบนี้นะครับที่ตัดมากเดี๋ยวไปเบื้องน้ำสวนเกษตรนะครับ ว่าตัดได้หลายส่ำใด
เออ ว่าอยู่ เอาต้นไม้มาปลูกแซ
ครับฝีมือตัดเนาะครับเนาะเรียบร้อยครับต้นสละอินโดไอสละมาลีของสวนเกษตรเสร็จไปต้นหนึ่งเดี๋ยวรอเบิ้งนะครับ ว่าเขาสีปรุงให้เฮาไหมวะนะครับเนี่ยครับ ฝีมือดีมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เฮาตัดหญ้าให้สวนเฮาแล้วนะครับเนาะก็สิเห็นต้น สละมาลีเฮานะครับ นี่ครับ สละมาลีเฮาเนาะสละก็ใหญ่ ด้านนี้ใหญ่งามดีแล้วก็สิเป็น เห็นต้น สะอาดเรียบร้อยดีนะครับเนาะ หลังจากที่เขาตัดต้นให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาก็สิ คือเขาสิบ่ตัดให้หมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าแล้งมากเขาสิบ่มีพืชคุ้มดินเนาะเขาคุ้มดินแล้วก็ ให้เขาเป็นปุ๋ยเน่าในนี่แหละครับ ต้นใดที่เขาตายที่เขาปลูกไว้ตายแล้วเขาก็สิเดี๋ยวสิ เอามาแซมนะครับเป็นเอามาลี่ของสวนเกษตรหมดแล้วเดี๋ยวสวนเกษตรก็สิเอาเป็นสละอินโดมาใส่นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เขาตัดแล้วก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์พระเทพนะครับ เดี๋ยวเขาใหญ่ขึ้น เครือยังเกิดใหญ่ครับ เอามาปลูกไว้ก็ไปซื้อ เพิ่นเนี่ยให้ตังเพิ่น100ครับทั้งสวนประมาณ เกือบเกือบไร่เนาะให้เพิ่น100เพิ่นก็เอามาปลูก ครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เขามาชมช่องสวนเกษตรไร่ภูแสงดาวนะครับฝากติดตามแล้วก็ชมสวนการทำสวนของสวนเกษตรไปก็ คลิปก็คงจะลงหลังจากที่กลับไปกรุงเทพแล้วเพราะว่าสวนเนี่ย สัญญาณมันสิบ่ค่อยดีอัปโหลดวิดีโอจะยากนะครับ เดี๋ยวชมเป็นย้อนหลังไปนะครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามบ๊ายบายพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ